สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Deep Dive ของเรานะครับ วันนี้เรามีเรื่องเล่าสั้นๆ แปลกๆ เรื่องหนึ่งมาดูกัน เป็นเรื่องของตัวละครสองคน ชื่อค่อนข้างจะเฉพาะตัวหน่อยนะ ไอ้ขี้มูกมากกับไอ้ตูดแหลม
ค่ะ ชื่อเขานี่จำง่ายเลยนะคะ
ใช่ครับ สองคนนี้อยู่ในเรือไม้เก่าๆลำหนึ่ง กลางทะเลสาบเลย บรรยากาศก็ดูสงบดี
แต่แล้วมันก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น คือเรือมันเริ่มรั่วค่ะ น้ำค่อยๆซึมเข้ามา
ครับ สถานการณ์เริ่มคับขันแล้วทีนี้
ใช่ค่ะ ต้องหาทางแก้ด่วนเลย
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาสำรวจกันครับ ว่าเรื่องนี้มันมีแง่มุมอะไรซ่อนอยู่บ้าง
น่าสนใจค่ะ เริ่มยังไงดีคะ
ก็เริ่มจากไอ้ตูดแหลมก่อนเลย คนนี้ตาไวเห็นรอยรั่วก่อนเพื่อน
อ๋อค่ะ
ก็รีบตะโกนบอกไอ้ขี้มูกมาก ซึ่งตอนนั้นดูเหมือนยังแบบงัวเงียงัวเงียอยู่เลย
ปฏิกิริยาแรกของไอ้ขี้มูกมากนี่ก็น่าสนใจนะคะ คือแทนที่จะตกใจกลับดูนิ่งๆ เฉยๆ เหมือนไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่
นั่นสิครับ นิ่งผิดปกติ แล้วเรื่องมันก็มาถึงจุดพีคตรงนี้แหละ แทนที่จะช่วยกันวิทน้ำหรือหาอะไรมาอุดแบบปกตินะ
ค่ะ
ไอ้ขี้มูกมาเสนอทางแก้ที่แบบว่า เหนือความคาดหมายมาก
ยังไงคะ
เขาล้วงจมูกตัวเองครับ
ฮะจริงเหรอคะ
จริงครับ ล้วงเอาขี้มูกก้อนใหญ่ ๆ ออกมาเลย แล้วก็
แล้วก็เอาไปอุดรูรั่วเหรอคะ
ใช่ครับ เอาไปอุดเรือตรงที่มันรั่วนั่นแหละ
โห แล้วมันได้ผลไหมคะ
ได้ผลครับ น้ำหยุดไหลเลยทันที
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แบบว่าเป็นวิธีที่พิลึกมาก
ไอ้ตูดแหลมนี่คืออึ้งไปเลยนะ ทั้งตกใจ ทั้งแบบขยะแขยงสุดๆ
ก็คงจะรู้สึกแบบนั้นล่ะค่ะ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ไง ว่าวิธีแปลกๆ นี่มันช่วยให้เรือไม่จมจริง
มันก็เหมือนกับว่าเป้าหมายมันสำคัญกว่าวิธีการหรือเปล่าคะ ในสถานการณ์แบบนั้น
ๆ น่าคิดครับ แต่ว่าปัญหามันยังไม่จบแค่นั้น
อ้าว มีอะไรต่ออีกคะ
ก็พออุดเรือได้ปุ๊บ ปัญหาใหม่มาเลย คือกลิ่นครับ กลิ่นขี้มูก
อ้าว จริงด้วย ต้องเหม็นมากแน่ ๆ เลย
ใช่ ไอ้ตูดแหลมนี่แทบทนไม่ไหวเลย แต่ไอ้ขี้มูกมากนี่สิ
เขาเป็นยังไงคะ
ดูภูมิใจมากเลยนะ กับวิธีแก้ปัญหาของตัวเองเนี่ย
ภูมิใจกับขี้มูกตัวเองเนี่ยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เขามองว่ากลิ่นเหม็นๆนี่แหละ คือหลักฐานความปลอดภัย แถมยังบอกอีกนะว่า ตัวเองยังมีวัตถุดิบเหลือเฟือเลย ถ้าเรือรั่วอีก
โอ้โห มุมมองต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ คนหนึ่งแทบอ้วก อีกคนภูมิใจ
ใช่ครับ มันทำให้เห็นเลยว่า คนเรามองปัญหากับทางแก้ต่างกันได้ขนาดนี้
แล้วเรื่องมันจบยังไงต่อคะ
สุดท้ายไอ้ตูดแหลมก็ทนกลิ่นไม่ไหวครับ รีบจ้ำพายเรือเข้าฝั่งให้เร็วที่สุดเลย
ก็น่าเห็นใจเขานะคะ ถ้ามองในภาพรวมนะคะ เรื่องนี้มันอาจจะสะท้อนสไตล์การแก้ปัญหาที่ต่างกันก็ได้
ครับ ยังไงครับ
คือคนนึงอาจจะตื่นตัวมองหาทางแก้แบบเดิมๆที่เคยทำกันมา
ครับ เหมือนไอ้ตูดแหลมที่คงอยากจะวิทน้ำ
ใช่ค่ะ ส่วนอีกคนอาจจะใจเย็น หรืออาจจะดูเฉยๆไปหน่อย แต่พอถึงเวลาคับขัน ก็คิดนอกกรอบไปเลยแบบสุดโต่งมาก
แบบไอ้ขี้มูกมากนี่เอง
ๆ ค่ะ หรืออาจจะมองว่าเป็นการแก้ปัญหาแบบขอไปที หรือผักชีโรยหน้าที่เน้นแค่ผลระยะสั้นๆ คือเรือไม่จมแต่ไม่ได้สนผลกระทบระยะยาวๆ อย่างเรื่องกลิ่นหรือความสะอาดอะไรพวกนี้
ประเด็นเรื่องการยอมรับวิธีแก้ปัญหานี่ก็น่าสนใจนะครับ ที่ไอ้ตูดแหลมถึงจะรังเกียจแต่ก็ยอม
ค่ะ ยอมเพราะสถานการณ์มันบังคับใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เหมือนกับว่าพอเป็นเรื่องความเป็นความตายแล้วเนี่ย เส้นแบ่งสิ่งที่รับได้ รับไม่ได้ มันอาจจะเลื่อนไปเยอะเลย
อืม จริงด้วยค่ะ บางทีการเอาตัวรอดมันก็สำคัญเหนืออย่างอื่นไปเลย สุขอนามัย ความรู้สึกส่วนตัวอาจจะต้องวางไว้ก่อน
ครับ มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดถึงลำดับความสำคัญเหมือนกันนะ เวลาเจอสถานการณ์กดดันมาก
ใช่ค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่เรายอมแลกได้ เพื่อให้รอด แล้วอะไรที่เราจะยึดไว้ไม่ว่ายังไงก็ตาม การตัดสินใจแบบไอ้ขี้มูกมากเนี่ยถึงจะดูพิลึกพิลั่น แต่ถ้ามองอีกมุมมันก็อาจจะเป็นความคิดสร้างสรรค์รูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ๆสร้างสรรค์ที่เกิดจากสถานการณ์บีบบังคับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
สรุปแล้วเรื่องเรือรั่วที่ถูกแก้ด้วยวิธีสุดพิสดารนี้ มันก็เผยให้เราเห็นอะไรหลายอย่างเลย ทั้งความสัมพันธ์ของตัวละคร ปฏิกิริยาต่อวิกฤต แล้วก็ผลที่ตามมาด้วย
ค่ะ มันทิ้งประเด็นให้เราคิดต่อได้เยอะเลย ทั้งเรื่องการแก้ปัญหา ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การประเมินสถานการณ์ภายใต้แรงกดดันต่าง
ครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับ คือนอกเหนือจากความตลก หรือความน่าขยะแขยงที่เราเห็นในเรื่องแล้วเนี่ย การแก้ปัญหาแบบสุดขั้วมากๆแบบนี้ มันอาจจะกำลังบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่า
ๆ อืม
อาจจะเกี่ยวกับสัญชาตญาณดิบๆในการเอาตัวรอด ความคิดสร้างสรรค์ที่มันผุดขึ้นมาในรูปแบบที่แปลกประหลาดที่สุดในยามคับขัน
หรือแม้แต่คำถามที่ว่าเส้นแบ่งของพฤติกรรมที่แบบว่ายอมรับได้เนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่
ครับ โดยเฉพาะเมื่อเดิมพันมันสูงมาก เป็นเรื่องความตายเลยทีเดียว
นิสกังยาจามิอุปชาโยเมปเตหิปไปกังปฏิรูปังปาสติตินะสัมปาเทสาทุปเตอชปักเคธานิเทโทไมหังตาโลหังติทัสสะอารยันเตปัตโตอมปตันเตอายังสคาติอมพันเตอายังอุตราสังโฆอามพันเตนตวาสโกอม